สวัสดีครับ ตอนนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับเอ้ยพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย วันนี้เรามาอยู่เกมใน Marvel Duel นะครับ วันนี้ผมจะมา นี่ทำภารกิจความมืดคืบคลานนะครับทำให้ได้ 50 แต้มบวกเลยนะ เนี่ยผมได้ 53 เด็กที่ใช้นะครับ ใช้ประมาณนี้ ออกเลย อันนี้ผมตอนเล่นปกติไง แต่นี้สำหรับตัวคีย์หลักก็คือจะวาคิลี่นะครับ แล้วผมก็ใส่การเมียไปด้วย เผื่อได้ใช้ เพราะว่ามันได้ปฏิทานเหล็กกล้า แล้วก็ตัวต่อมาที่ใช้คีย์หลักอีกตัวก็คือแกนมาสเตอร์นะครับ นี่ก็จัดประมาณนี้ได้เลย ผมไม่ได้เอาออกนะ เพราะว่าเอาไว้เล่น deck ปกติ อันนี้ลง raid boss ไม่ใช่ raid boss ดิ เอ้ยอีกตัวผมก็ยังคิดไม่ออกนะว่าจะใส่ตัวอะไรดี นี่นะก็ประมาณนี้ แต่เอาจริงคีย์หลักคือ2ตัวนี้ อันนี้กับอันนี้ก็2ช่องนี้ก็ ใส่ ไม่ต้องใส่อะไรก็ได้นะ ใส่อย่างละใบอ่ะผม อย่างละใบเลย ใส่อย่างอื่นแทน เพราะว่ามันไม่ได้ใช้ แล้วก็รีทิ้งอยู่ดีอ่ะ โอเคแค่นี้นะ เมื่อกี้ผมไปลองมาแล้ว แล้ววันนี้วันเสาร์ จะเจอไอ้ตัวผู้หญิง ก็คือถ้าเราฆ่า ปีศาจฝั่งมันได้1ตัวมันก็จะทำ damage ใส่เรา5ตัวเลยนะครับ ไอ้ ทำ damage 5ใส่เราทุกตัวทุยโคตรลิ้นพันเลย ส่วนตัวละครที่ใช้ก็ใช้ตัวที่ได้ gem เยอะที่สุดนะครับ ผมแนะนำนะใช้แค่วาคิลี่2ดาวพอ เมื่อกี้ไปไกลมาก แล้วก็ให้เราซื้อการ์ดใบนี้ด้วยนะ เพราะว่าถ้าสมมุติเราโดนสังหารใช่ปะ มันจะออกมาอีกตัวหนึ่งเป็นตัวพิเศษ แล้วเราก็รีหาตัวอื่น ตัวพวกตายง่ายๆอ่ะ แล้วก็แกนมาสเตอร์ เอา4ดาวก็ได้นะ ถ้าแบบ เจมไม่หมดก่อน นี่แค่ใบเดียวพอนะ เกือบซื้อผิดละ ซื้อตัวที่ตายง่ายๆ มันไม่มา
Who dies first?
แล้วเราก็ขัด ตัวหนึ่ง แค่นี้ก็ได้แล้วนะ แต่ผมขอหาของใส่เพิ่มอีกแล้วกัน อีกสักหน่อย
Vanquish Jotunheim's enemies.
อุ๊ยลืม แต่ไม่เป็นไรครับ อันนี้ก็ได้ นี่ครบแล้ว
Who dies first?
คอมโบแกนมาสเตอร์นี่โหดจริงนะ เดี๋ยว6 gem เอาอันนี้ไปตีเครื่องแรก นี่ประมาณนี้ครับ คอมโบมันก็จะหลูไปเรื่อยๆอ่ะ ใช้4ดาวแล้วพลังสูงเกินอ่ะ ได้60 60ใช่ไหมแต่อันนี้มันได้30
Their warm
30 เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะ
fleas.
เดี๋ยวมันจะ
For Jotunheim! Strike them down!
ลืมนี่ว่าใช้วูดูแล้วมัน จะเกิดใหม่ แต่ไม่เป็นไร
Ice covers them.
ชี้อะไรวะ ใช้ไอ้นี่แล้ว ใช้วูดูคอมโบผิดพลาด โอเค ใช้หมอผีวูดูไม่ได้ครับ เพราะว่ามันเก็บไอ้ที่เราใช้ไปเต็ม แต่แค่แล้ว วาคิลี่ตีติดปุ๊บก็โอเคแล้ว เดี๋ยวตัวอื่นก็น่าจะทยอยตามไป เอ้ยหรือว่าใช้ได้วะ เพราะว่าพอสมมุติถ้าโดนไอ้นี่สังหารใช่ไหมมันก็จะชุบมาใหม่ เออว่ะ ได้นะครับทุกคน ผมว่าได้นะ ได้ปะวะ เพราะมันไม่ชุบ มันไม่ใช่ภาพลวงตาด้วยอะ อ๋อไม่ชุบหรอ ทำไงดีวะ โอ้โห อันนี้นี่มันไม่ติดนะครับทุกคน มันไม่ติดอะ โอเค ไม่เป็นไร ผมเจนอีก22
I hear you need someone who's good in a fight.
เสียง แหบ ใช้ว่องก็ได้ แต่ถ้าได้ก็ Ancient One ก็ยิ่งดีเลย ไม่เป็นไร ไม่รู้อะรอบนี้จะติดไหม เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมติดแม่ง โคตรโอเคเลยครับ โอเคมาก งั้นไอ้การ์ดชุบชีวิตอะไรวะ ของ Black Widow ไม่ต้องใส่ ไม่ต้องใช้อะไร ต้องปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ
Who dies first?
เพราะเกมมันปรับแล้วไง ก่อนหน้านี้ถ้าเอาเนี้ย เอา วาคิลี่เล่น4ดาวคือเล่น เห็นเขาเล่นได้100กว่าแต้มเลยอะครับ
I hope I'm not too late. There's a doctor in the house.
ทำไงดีนะ
Vanquish Jotunheim's enemies.
แล้วก็หา รีหาของใช้ไปเรื่อยนะครับ อะไรที่ใช้ได้ก็ซื้อมาใช้เพราะว่า เอาไว้หลังๆ เอ้ย เดี๋ยวนะถ้าตี2ครั้งมันก็ ไอ้นี่แล้วนี่หว่า งั้นก็เปลี่ยนเป็นอันนี้แทนแล้วกัน
Who dies first?
เพราะว่า เดี๋ยวมันจะชุบยูเซเอา รอดูต่อไปนะ รอบนี้จะได้ไหม
Chill their bones!
ขอโทษนะทุกคน มันไม่เป็นอย่างที่ผมคิดอะ แค่นี้ครับ จบแล้ว รอบนี้ติด แต่ถ้ามันสปอนเยอะอย่างเงี้ย ผมกลัว ไม่เป็นไร ถ้าติดอย่างเงี้ยคือดีมากเลย จริงติดอย่างนี้เล่น4ดาวก็ได้นะ มันจะได้แต้มประมาณ40อะครับ 40 กว่า แต่เล่น2ดาวผมเล่นมันได้ไป53ไง ก็เลย ลองอัด พออัดไม่ได้เลย จบจ้า ขอโทษครับ ผม เล่นพลาดครับ นี้เอาเข้าความแข็งเพราะว่า ผมอยากให้มันเหลือตัวเดียวมากกว่า เพราะว่าเหลือตัวเดียวมันจะตีวนได้ เนี่ย แบบเนี้ย ดูนะครับ อ้าว ติดอย่างนี้ แล้วพอถ้ามันพลัง40ปุ๊บ มันจะฆ่าได้ทุกตัวไง ผมก็เลยกลัวตรงนี้ ยังต้องปรับเปลี่ยนอีกนะ 4ตัวแรกเอาเป็นตัวที่ตายง่ายๆของแบ็ค เอ้ย ไม่ใช่ ของแร็กนาร็อก แล้วก็ใช้แกนมาสเตอร์ แล้วก็ไวคิลลี่แค่นี้ครับ ก็ได้ 40 กว่าแต้มแล้ว นี่ต้องแบบนี้ ต้องให้มันติดอย่างนี้ แย่ละ ต้องให้เหลือตัวเดียวอ่ะ เพราะว่าตอนมันตีตัวพลังเยอะแล้วมันจะ มีโอกาสตาย2ตัว เนี่ยครับ เห็นไหม ถ้ามันใช้ action แล้วมันก็จะตาย มันจะพอดีกับพลัง เห็นไหมได้53ใช้ได้นะ จะได้53ถ้าเล่น6ดาวปกติ ไม่40อะ
I hear you need someone who's good in a fight.
ผมว่าโอเคเลยนะ วิจะได้ Ancient One มันไม่ได้ Ancient One เหรอ <laughs> เมื่อตัวละครฝ่ายพันธมิตรใช้ action สังหารเดวิลที่มีพลังสูงสุด เฮ้ย ไอ้นี่ก็ได้นะ แต่เจมผมหมดแล้วอ่ะ โอเคกันเอาไว้พรุ่งนี้กัน เดี๋ยวผมลบอัพคลิปนี้ก่อนแล้วกันนะครับ บายครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้า บาย ครับ